ได้ยินไหม หนึ่งว้าวมาคนแรกเลยสุดยอด ไลฟ์หลอกเหรอคืออะไร อะไรคือไลฟ์หลอก ทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา รีวิวของที่อยู่ในห้องแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เหงามากนะคะไม่มีอะไรทำเลยเพราะว่าทีวีที่ห้องที่เพิ่งมานะคะใช้ไม่ได้แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร พูดได้พูดได้พูดได้
ใช้ได้แต่ว่ามัน ไม่ก็เป็นช่องทีวีทั่วไป
ใช้ได้แต่ว่าไม่มี YouTube <laughs> ใช่ก็เลยเหงามากนะคะก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะว่าห้องนี้นะคะมีความพิเศษยังไงบ้างนะคะเช่น ตึ๊ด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 ประตูไม้นะคะที่แบบดีมากนะคะแบบ security แบบหนาแน่นสุดๆนะคะ ตู้ไม้จากอิตาลีนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะแบบว่ากลิ่นไม้แบบรู้เลยนะคะว่าแบบว่าเป็นไม้แท้นะคะ <laughs> แต่นั่น ก็เป็นเซตเฟอร์นิเจอร์เซตเดียวกันนะคะซึ่งก็รู้เลยนะคะว่าซื้อมาจากอิตาลีค่ะก็ห้องน้ำนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากเปิดประสบการณ์อยากไปเที่ยว สวนสนุกแบบ อยากไปเที่ยวสวนสนุกแบบว่าแบบบ้านผีสิงแต่ว่าแบบว่าหาได้ใกล้ๆแถวนี้นะคะก็สวยงามค่ะ แต่นั่นเต้น ทีวีค่ะอันใหญ่เท่า มือถือสีตาเลยละเล่น <laughs> สวัสดีค่ะเจเจ เป็นไงบ้างเจเจทางนั้น <laughs> ก็ เตียงนะคะเตียงวันนี้นะคะสิตากับปาริมาก็จะอบอุ่นหน่อยนะคะเพราะว่าเรานอนด้วยกันนะคะก็ ไซส์เท่านี้นะคะแล้วก็ต้องนอนกอดกันนะคะถ้าแบบว่าทุกคนอยากเห็นสิตากับปาริมานอนกอดกันนะคะก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะก็จะมาลงรูปสิตากับปาริมานอนกอดกันเพราะว่าเตียงแบบว่าอบอุ่นนะคะ ค่ะก็ทุกคนอยากเห็นวิวข้างนอกไหมคะแต่ว่ามันน่ากลัวมากสิตาจะไม่ให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าทุกคนแบบเผื่อมีคนขวัญอ่อนอยู่ที่นี่เนาะก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวห้องนอนสวยงามของสิตาค่ะซึ่งตอนแรกนะคะก็ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเกินความคาดหมายมากนะคะ <laughs> เกินความคาดหมายมากไม่คิดว่าที่นี่นะคะจะเหนือความคาดหมายขนาดนี้ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ <laughs> ใช่ ก็เลยไม่มีติดทะเลนะคะที่นี่มองออกไปนะคะก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนอีกตึกข้างๆหนึ่งใช่ไหมคะก็แบบรู้สึกว่าดูคนสิตาอยากให้ดูแบบไม้สักอิตาลีมากเลยว่าแบบโอ้โห ใหม่มากใหม่เอี่ยมนะคะยูทูบช่องนี้ช่องอวดแฟนดิไม่ใช่แฟนสิตาค่ะเป็นแฟนของเพื่อนอีกทีแต่ว่ามาเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ มาลุ้นกันนะคะว่าคืนนี้สิตาจะเจอกับอะไรนะคะ อาจจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนด้วยหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นเอานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้นะคะ <laughs> ดูตลกเนาะ เห็นเหมือนกันค่ะ เห็นอะไรคะ <laughs> แต่ตอนนี้นะคะ แอร์ดับไปแล้วค่ะ <laughs> ก็ นี่ตื่นเต้นหรือประชดตื่นเต้นค่ะสิตาตื่นเต้นมากนะคะ ก็คือแบบว่าจริงๆห้องนี้นะคะ ก็คือเหมือนเขาอะอยากให้เรารู้ว่าที่เนี่ยใช้ไม้จากอิตาลีแท้นะคะ กลิ่นไม้ก็เลยแบบแรงมากๆนะคะสิตาก็เลยต้องใช้สเปรย์ดับกลิ่นนะคะ เพราะว่าสิตาแบบอยากนอนโรงแรมนะคะ ไม่ได้อยากนอนป่า มาดูกันนะคะว่าเจเจนอนหลับไหมเจเจมานอนด้วยกันไหม <laughs> ดูคึกมากแหมก่อนหน้านี้ร้องไห้ไปแล้วค่ะ <laughs> ก็ ถ้าอยากให้สิตานะคะ มาเปิดประสบการณ์ขนหัวลุกตอนดึกๆนะคะ ก็อย่าลืมกด 99 นะคะ จะถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ใครที่มาไฮทัชกันนะคะ ถ้าเห็นสิตาแบบใต้ตาดำๆหรือว่าไม่ค่อยมีแรงนะคะ ก็ ไม่ต้องถามนะคะว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> ห้องพิทาสีใหม่ค่ะ <laughs> ทุกคนกะจะไม่ให้สิตานอนเลยใช่ปะ <laughs> ใช่พรุ่งนี้ตาครับก็ไม่น่าค่ะ จริงๆก็คือ ไอเราอะก็ไม่ได้อยากจะเปิดประสบการณ์หรอกนะ ไอเราก็ตั้งใจที่จะแบบนอนออมแรงแล้วก็แบบพรุ่งนี้ก็จะมาเจอทุกคนใช่ไหม แต่ว่า เขาให้มาแบบนี้นะคะ <laughs> เขาให้มาแบบนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนชอบใช่ไหม ถ้าทุกคนชอบก็โอเค แต่ถ้าทุกคนไม่ชอบนะคะ ก็ <laughs> ก็อยากเห็นขึ้นเทรนด์นะคะ โดนสิตาเผาโอ้โห แรงเหมือนกันนะ ก็อยากเห็นทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์อีกสักรอบนะคะ <laughs> เราเล่นเราเล่น อยากไปไฮทัชแต่เสาร์อาทิตย์พี่มีงานสำคัญ ไว้เจอกันรอบหน้าก็ได้ โอ้ แบบว่ามีงานอาทิตย์ก็อยากจะเต็มที่ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะคะสิตาจะ โทรไปหานิชาค่ะ เอ้ย ไม่ใช่สิ โทรไปหาคุณแม่นะคะ เพื่อให้คุณแม่สวดมนต์ให้ค่ะ แฟนคลับคิดถึงชอบมาก เออหมายถึงชอบให้สิตานอนห้องแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ก็เลยแบบตอนแรกใช่ไหมก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำก็แบบอยากจะออกไปสระผมข้างนอกแต่ว่าร้านปิดหมดแล้วก็แบบพรุ่งนี้ถ้าผมมันก็เครียดอยู่ <laughs> อยากไปไฮทัชด้วยมาหรือเปล่า นั่นแหละ แล้วแบบไอเราก็แบบอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยที่นี่แบบเฮ้ยมัน exclusive โอ้ยยุง exclusive ขนาดนี้มันคืนห้องละเท่าไหร่ ทุกคนรู้ไหมคืนละห้องละเท่าไหร่คืนละ40,000เลยนะคะ อะไรมามีนะ อ่านไม่ทัน อะไรมามีนะ คืนละ40,000นะคะ แต่ว่าต้องตัดศูนย์ออก มีศูนย์กี่ตัว 4 0 0 0 0 ตัดสี่ออก หลายตัวอยู่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกผีไม่ทำร้ายคนน่ารักอย่างหนู สิตาไม่ได้กลัวผีนะ แต่ว่าสิตาแบบ <laughs> ห้องละ40,000ทุกคนแหม ใช้เฟอร์นิเจอร์จากอิตาลีขนาดนี้ แล้วก็วิวดีขนาดนี้ แบบ เตียงแบบให้ความอบอุ่นเหมาะกับการแบบมาสวีทกับแฟนขนาดนี้แบบนอนกอดกันใช่ไหมปริมา เออ มันจะ400ได้ไงทุกคนมันก็ต้อง40,000สิเออ ก็แบบไอเราก็แบบเออทำงานมันเหนื่อยๆเนาะน่าจะได้ตอนแรกก็หวังว่าจะได้นอนห้องแล้วแบบ4 ล้านอย่างเงี้ยแต่ได้นอนห้อง40,000ก็ช็อก <laughs> ไฮน้องมิว เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไป คิดถึงมิวจัง <laughs> มิวมาไม่ทันสิตารีวิวห้องนอนสุด exclusive ระดับแบบว่า เออ suite room นะคะ อะไรรู้ไหมหนูชอบเลย400มาก ไม่ใช่400ใครพูดว่าค่าห้อง400บาทบ้าไปแล้วห้องค่าห้อง40,000ทุกคน40,000ค่ะสิตารู้สึกเขียนเลขผิด <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าขำเยอะๆมันแปลว่าอะไร <laughs> กบเกลื่อนความรู้สึก สิตาติดงานจริงๆเสียดายโรงแรมริมทะเลเปล่าไม่มีค่ะสิตายังไม่เห็นทะเลเลยยังไม่เห็นสักคลองยังไม่เห็นสักสระยังไม่เห็นสักบ่อสักภูหนึ่งสักแบบเห็นอยู่ภูเดียวคือแชมพู <laughs> รีวิวได้น่าพัก40,000จริงๆ จริงๆ <laughs> ว่าไม่ใช่400ถ้าบอก400เดี๋ยวสิตาโดนดุ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะต้องขอตัวไปอาบน้ำสระผมก่อนนะคะ แล้วก็ซ้อมเต้นนิดหน่อยเนาะคืนนี้ก็จะนอนให้เต็มที่ค่ะฝันดีค่ะ